เข้าสู่การแข่งขัน Thaitae super League Division 1ครับณปัจจุบันเลยนะครับตอนนี้นะ อัปเดตล่าสุดครับ บี เจ Big Jack ครับ อันดับที่สี่ของตารางครับแข่งไปสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเจ็ดคะแนนนะฮะพบ
แจ็คอยู่
ลุงอะไรวะ
กับธนสุขสวัสดิ์อันดับที่ห้าครับ
เขาไม่ไม่มีโกด้วย
บิ๊กแจ็ค
สี่กับห้าผลงานเท่ากันครับ อ่าผลงานต่างนิดนึงครับสุขสวัสดิ์ครับแข่งสี่ชนะสองแพ้สองครับ
อย่าลืมนะถ้าเกิดเขา
มีหกแต้มโหนัดที่แล้วนี่
บอกว่าเฮ้ยเอา
ไปพลาดท่าสุขสวัสดิ์แพ้สิงห์ขาวอย่างฉิวเฉียดท้ายเกมหนึ่งประตูต่อสองเนี่
กองกลางเขามีเยอะแล้วนี่ กลางเขาเยอะแล้ว
ใครไอเดิน
ยที่
มี
บี
จะไม่เล่นเหรอ
มีตัวใหม่ๆด้วยเหรอ
เจบิ๊
มีตัวใหม่ๆด้วย
ไอเดินจะไม่เล่นเหรอ
กแจ็คครับเฉือนชนะ
เล่นไม่ได้
มีพวกพี่จ่อยมีอะไรกองกลางเยอะ
โพธิ์ทองมาสามสองครับ
มันไม่นี่มัน
พวกเดิมบ้านหรือว่า
ไม่
บิ๊กแจ็คในเสื้อขาวกางเกงแดงถุงเท้าขาวครับพบ
โควต้ามันเต็มโควต้ามันเต็ม
หรือว่าคนละพวกกัน
กับทางด้านสุขสวัสดิ์ในเสื้อสีชมพูกางเกงชมพูถุงเท้าชมพูครับอ่าจะเริ่มการแข่งขันครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น
ก็มีพวกเดิมผสมอยู่ด้วยไงพวกพี่กดพวกพี่อ๋องพีทีพี่สองไง พวกนั้นเขาเด็กเซนอยู่แล้วไง
ใครจะเก็บชัยวันนี้นำโดยเจ้าบาสอีกครั้งหนึ่งครับกับตันทีมมาสุขสวัสดิ์ครับ
แต่หย่อยคือหย่อยมันโกงไปไง
เดี๋ยวหน้าขาวอยู่ได้ได้อยู่
หน้าตาพอได้ไงนี่หน้าตาไม่ให้ไอ้เด็กเซนไอ้ที่หน้าตาอย่างงี้ป้า
เริ่มขึ้นแล้วบีเจบิ๊กแจ็คครับเป็นฝ่ายบอลเริ่มเล่นก่อนนะฮะ
กูหน้าตาได้ไง
มึงมึงกับพี่อ๋อมหน้าคล้ายกัน
เออหน้าตาได้เขาก็ไม่ค่อยอะไร
ไม่หรอกหย่อยมันเล่นหลังมันเล่นสบายไง
ไม่ค่อยอะไรมาก
แมตช์แรกกูไปโชว์เยอะไปไง
ยินชีสองแมตช์แล้ว
และด้วยตามสกอร์แล้วก็ อันดับตารางตอนนี้ก็ต้องบอกว่า บี เจ Big Jack ดูจะเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับ ทางด้านสุขสวัสดิ์ดูจะเป็นรองกว่านิดหนึ่งนะนะวันนี้ตัวผู้เล่นนั้นมาจำกัดเก้าตัวไปครับ บี บีจะเปิดไม่ผ่านเอาครับดักไว้ได้ครับ และสุขสวัสดิ์หมายเลขแปดนี่ต้องระวังนะครับ โดนใบเหลืองไปแล้วสองใบจากนั้นโดยเหลืองหนึ่งนัดหน้าลงไม่ได้
พวกโชติกาเด็กมอทนนั้นเลย แต่เด็กแบบรุ่นกำลังขึ้นมาไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ได้แชมป์สนามแอเรียนะเว้ยอเมริกา
แอเรียก็เด็กแถวนั้นน่ะ ก็ตรงข้ามกันก็มอทนละ ไม่หน่อย
ดูการที่เราแพ้ยับเลยดีกว่า
ฮะ
โชติกา
ฤดูกาลที่แล้วเหรอ ก็อยู่ดิวิชั่นหนึ่งที่จะ
เราแพ้มันยับเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ยับ
อ๋อสามนัดนัดแรกสามศูนย์สามหนึ่งนัดสองหนึ่งหนึ่ง
เหรอ ในสองเสมอเออ
แต่นัดนี้คงรวมรวมเด็กๆมาแล้ว มีไอ้เบี้ยวกล้วยอ่ะ เด่นเด่นไอ้หลักๆอ่ะ
ไม่มี
โอ้ยพูด
ใช่ป่ะไม่มีเลยเหรอ
บาสมงคืนนะครับ
เอาแสดงว่า
ไม่หนุนลูกนี้ฟาวครับหมุนถึง
ไอ้กล้วยเจ็บอยู่ไอ้เบี้ยว
ปีนี้โหดปะ
จะด้านหลังฟรีคิกสุขสวัสดิ์ครับ
ไอ้เบี้ยวเล่นสมศักดิ์
ปีนี้ปีนี้มันโหดปะโหดกว่าปีที่แล้วปะ
ก็เล่นดี
แสดงว่าไม่เท่าไหร่ถ้าเราเข้าเร็วๆอ่ะ ระวัง
สุขสวัสดิ์นี้ผ่านไปสองนัดเป็นจ่าฝูงนะฮะ สองนัดหลังนี่ไปพลาดท่าแพ้แบบไม่น่า ลงมาที่ห้าแล้วฮะ มาที่บาสครับบาสลงยิงเลยฮะ แอบเห็นว่าไม่มีประตูลองทักทายดูครับ
เอาวันนี้ไม่ได้โอเป็นประตู
ผมมา
ไปดูบอลไทยปะเนี่ยไม่ได้ไป
ฟรีคิกครับ
ผมไม่ไปไม่ซื้อบัตรเลย
ถามพี่โอดิโอมันพวกแก๊งกองเชียร์อยู่
เออโอ้นะ
ผมไปพร้อมไอโอเนี่ยน่าจะเอารถใหญ่ไปกัน ผลเปล่า
เอ้ยเนี่ยราชมัง
ต้นเกมมาสี่นาทีได้ฟรีคิกครับ
ราชมัง
วันไหนวันที่เหรอ
วันอาทิตย์ครับบอลโลกอาจจะเวียดนาม
โอ้ไม่ไม่ทันหรอแข่งบอล
ไม่ต้องแข่งหรอกผมยังไม่ไปแข่งเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยโอ้โหยังไม่ติดมือ
ติดมือเฉยป่ะ
พี่บอกทริปหน้าไปก่อนร้านแค่ไปภูเก็ตไปหัวหินกูยังไม่มีจะแดกเลย
เฮ้ยจะเข้าเลย
ไม่รู้ไง
ไม่มีใครขึ้นเลยว่าใครเตะ นี่กูไปเตะบอล
ใครจะใครเนี่ย
ที่เมื่อกี้ลืมกดปิดกล้อง
อะไรยาวเลยเหรอ
ยาวเลย ยาวจนมาเข้าแถวเลย <laughs> เหี้ยจริง
นั่งโคตรนานเลยพี่
ทีมเรากลางกลางไม่ไล่บอลปีกแต่ทีมเนี้ยมึงดูสังเกตเดี๋ยวทีมนี้ไล่บอลนะ สองทีมเนี่ยมึงดูนะ ปีกมันจะมาช่วยไล่กับแบ็คมันแล้วแบ็คมันไปยืนมันมันมันไปยืนดักตัวซ้อนได้ เห็นไหมเห็นไหมดูเห็นไหมถึงก็ผ่านมาเห็นไหมแล้วแบ็คตัวเนี้ยมันยืนนะยืนติดมันได้ เห็นไหมเขาช่วยมันไล่แม่ทีมเรากูเจอแม่งมาสองมาสองเจอแม่ตาย เราสังเกตเลยนะเวลาเวลาปีกเขาขึ้นบอลแล้วปีกปีกปีกอยู่กลางมันจะมาช่วยไล่ นะมันไปไล่เลยนะแบ็คก็ยืนตรงนั้นเห็นไหม
เบียร์คืนเข้าในอ่ะยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับบิ๊กแจ็คตอนนี้บุกได้เยอะกว่าครับ หาทางเจาะอยู่ฮะ
เนี่ยเบี้ยวใครบอกเบี้ยวไม่มา
ฟรีคิกครับ
ไม่เล่นแล้ว
ดีเจบิ๊กแจ็คครับลูกนี้จะได้ประตูหรือเปล่าครับผ่านไปสิบนาที ยิงสกัดไว้ก่อนครับ มาครับบิ๊กแจ็ค ไปที่ประตูครับวันนี้ เปิดทางซ้ายครับ แหมไม่ฟาวครับเจ้าบี สวนแล้วครับหมายเลขแปดเอาไปทางขวาไม่ดีครับ เบียร์จ่ายพลาดครับตรงนี้ สกัดไว้ก่อนครับ จ่ายไปทางซ้ายหลุดเลยครับกบแล้วเปิดแรกตรงนี้ประตูยังรับไว้ครับ หาสิบห้าทีครับ ผ่านไปสิบแล้วครับ แล้วฟาวครับลูกนี้ มาทางขวาที่เบียร์ ลองยิง วางขาดีแต่ไม่เข้ากรอบครับ เปิดยาวตรงนี้บีมงเข้ามา
พอบอลโคตรดี
เบอร์เจ็ดแม่งเป็นเกมดีไหมเบอร์เจ็ดสีขาว
เดิมก็ทำมึงเด็ก
กูหมดแล้วเฮียเนี่ย
เบอร์เจ็ดทีมเราเดินเกมดีปะ เบอร์เจ็ดทีมเราเดินเกมดีปะ
สิบสองนาทีครับยังหกศูนย์ศูนย์อยู่ฮะ
นั่งอยู่งี้เบื่อ
สุด
คืนตรงนี้ออกทางซ้ายครับ เปิดเข้าในมา สุขสวัสดิ์ครับ แทงออกทางซ้ายหาขึงอยู่ครับขึงอยู่ครับตัดเข้าใน แล้วพลิกยิงติด บอลมาอยู่ที่นก นกแหวกไม่ผ่านครับ บาสพีก็โดนเตะจากข้างหลังครับฟาวล์
เราดี
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวดูบุหรี่แพงตลอดเลย
ทำไมกูไม่ดูดทุกวันนะไอ้เหี้ย
ขอเปลืองเออขอไป เดี๋ยวให้นะ
อ่ากลายเป็นสุขสวัสดิ์ที่เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วบุกหนักกว่าครับ
ลง แป๊บนึง
เปิดเข้ามาครับแล้วจะเทคมง
เมื่อกี้จบจากไมเฟนอ่ะ ผมลืมกดหยุดอ่ะ
มึงกดหยุดยาวเลยเหรอ
ยาวมาถึงจนคำนับเนี่ย
ยาวตรงไหนนะ
ตั้งแถวอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ลืมกดหยุด
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้เพื่ออะไรก็บอก เพราะไงพี่ก็ตัดไปสองคลิปมันก็เอาคลิปนั้นก็ไม่ต้อง
ไม่ได้
อ่าพี่บอกตัดไปสองคลิปอะไรอ่ะถ้าเกิดมันเลยสามสิบนาทีอ่ะ
กูเมื่อกี้ไม่เอาค่าขายแล้วกันยกไป ตามความสะเพร่าของงานมึง
โอ้ย
ลูกนี้ครับแล้วดูไปไม่รู้ได้เปรียบครับ
เหงามึง
สมมุติแล้วมาที่เบียร์ คืนมาที่เบียร์ทีหนึ่ง แทงเข้ามาครับออกมาทางซ้าย
สมมติถ้าเกิดว่ามึงไปทำงานของมึงอ่ะแล้วมึง
โอ้ยไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรเยอะแยะหรอก
มึงลืมปิดระบบยันเช้าเลยอ่ะ
โดนมาแล้ว
ไว้อ่ะ
ทำงานฟรีวันหนึ่ง
แล้วเขาให้ทำไง
โดนมาแล้ว เขาเรียกไปคุยผมบอกผมปิดแล้ว
แต่นี่ไม่ได้ปิดไงนี่ไม่ได้หยุดไง
โอ้ยไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวมาคุยกันนะ เดี๋ยวมาคุยกันนะเดี๋ยวมาคุย อันนี้มันก็เป็นงานนี่มันต้องรับผิดชอบถูกไหม
เอ อ
ลองคิดดูดีสมมติว่ากูจ้างคนไปเย็ดแม่มึงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตบปากเลย
ยาวยาว
แล้วปรากฏว่ากูบอกให้มันเอาแค่สองทีไอ้เหี้ยนั่นเย็ดเพลินได้ไปเจ็ดน้ำ
ยาวอ่ะพี่ลุง
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
แล้วแม่มึงเสือกเพลินด้วย
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ออกให้กูออกไมค์ไหมเคสเนี้ย
แล้วแต่ร้านอ่ะ
เอางี้เจ็ดสิบห้าบาทลดหัก
โอ้ย
ทำงานสะเพร่าอ่ะ
ครั้งเดียวเอง
ครั้งแรกตักเตือนก่อนพี่
เออ
เตือน
น้องไม่ไม่ตั้งใจ
<laughs>
เด้อตักเตือนให้หน่อย
อย่าเลยเดี๋ยวมันสวน
แล้วผมจัดการให้
ไปไม่ให้กูไอเกม
ไอสัตว์อย่า
บอลตบหัวเกมให้หน่อย
เหงามั้ง
กูเอาบอลกูเอาบอลไม่กล้า รู้เรื่อง
อะไรนะอีกทีเหรอ
ดังๆ
พอแล้ว
ดังๆนะ
โอ้ยหาร้านได้ปะเนี่ย
มาแล้วครับ
ฮะ
ฮะ
หาร้านให้ผมได้ปะเนี่ย
คืน
หาร้านอะไร
ร้านเพนน่ะ
โอ้ยเฮียหน้างานก็เยอะแยะไอ้เกมเอ้ย
มันเพนเดี๋ยวเหงื่อออกมันก็ละลายหมดแล้วพี่
มึงมาคุยข้างล่างไอ้เหี้ยเข้ากล้องหมดไอ้สัส
มันบอกไม่เป็นไรพี่ลุงมันบอกว่าบ้าแม่งไม่เคยมีใครดูเลย
อยู่นาน อยู่นาน อย่าอย่าไปถูสบู่
แหวก
งั้นเหลือหกสิบห้าบาท
แล้วยิงโอ้ยไม่เข้าครับปลดมาจังหวะนี้ครับ
เหงามั้ง
เดินไปเจอเกียงเดินไปเจอเกียง บางใครยังไม่มาวะ โอ้ยเกมแม่งเฮียก็ไม่
เออ ผมเองอ่ะผมมาสั่งให้เปลี่ยนตัวแต่ครึ่งแรกไม่ไม่ไม่ยอมเชื่อผมมันเองอ่ะ ตอนแรกครึ่งแรกโหคนโคตรเยอะเลย
อ้าว
โอ้โหนี่ฮะแล้วกองหลังครับหมายเลขห้า ไปตั้งให้เขายิงครับ เปิดมาไม่มีอะไรนะจับบอลแล้วตั้งให้เขายิงเฉยเลยไม่ยอมเคลียร์บอลนะครับ หนึ่งศูนย์นะบิ๊กแจ็คขึ้นนำมาเนี่ยแล้วสุขสวัสดิ์ขึ้นไปแล้วจบไม่ลงเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่แล้ววันนี้กุนซืออย่างโค้ชต้อมไม่มาครับไม่มีตัวสั่งเกมนะ
นี่เล่นหลายที่เลย
อาทิตย์เจอใครไปเกม
ว าย บี
ฮะ
กูแบ็ก
ที่หนึ่งเหรอ
เออเออ ใช่มีสิบแต้ม
เล่นดีเหรอ
ก็เล่นดีอ่ะ บอยไปแล้วให้มาไม่มา
ก็ไม่ไหว
งง
ชูชีพก็ไม่มาไม่เห็นกับใครเลยเหรอ
ทีมมันยังไม่มาเลย
งง
เสมอเลย
โอ้โหแล้วลูกนี้ไปถึงขี่จังหวะเดียวเลยครับ
แต่วันเนี้ยดู
บาส ยังไม่ผ่านครับ
แม่
เยี่ยมแบบวันนั้นถึงแม่งสามแต้มยัง
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สุสวัสดิ์
ไอ้สัตว์วันนี้กูท้องเสีย
คืนกลับมาออกมาทางซ้ายเนี่ยเซตกันได้สวยหมายเลขสามว่าไง
ไม่บอก
วันไหนวันนี้เหรอ
วันนี้กูบอกไอ้เบลไอ้เบลก็ต้องบอกว่า
วันนี้เหรอ
เออ
หักเข้าในมา
เพิ่งกูเพิ่งขี้เพิ่งท้องเสียเพิ่งเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ ไอ้ถ้าเกิดกูบอกท้องเสียเบลก็ต้องบอกว่างั้นก็ไม่ต้องไป
หนัก
เปิดยาวเลยครับ
ไหนดูดิพี่เสือมึงอ่ะไอ้สัตว์แข่งบอลหน่อยไม่ได้ซื้อตัดใหม่
ขายไงซื้อมาขายเหมือนเดิม
แล้วฟาวล์จังหวะนี้
จับมาขาย
โอ้ใบเหลืองนะจังหวะนี้ครับ
ไอ้เกม
ไปจากด้านหลังฮะ
เกมไอ้ที่พี่ลุงไปส่งอะแข่งวันที่เจ็ด
หกนาทีครับ
วันที่เจ็ดจับฉลากนี่
จับฉลากเฉยใช่ไหม
เฮ้ยแข่งแข่ง พี่ลุงวันที่เจ็ดแข่งใช่ป่ะ แอเรีย ใช่
มึงเล่นปะ
ไม่รู้แก อย่ามาถามผม
ตอนนั้นพี่จะเล่นนะแต่เล่นไม่ได้ละ
ทำไม
ก็กลับมาจากญี่ปุ่นวันที่แปดที่วันที่เจ็ดเล่นยังไงอะ
ไปวันไหนญี่ปุ่น
ไปสามเอ็ด
วันวันที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นวันที่แปดวันวันอะไรวะพี่
วันที่แปดวันจันทร์ไง
อ่านั้นนั้นแมตช์
ปั่นเข้ามาที่ประตูต้องทุบออกมาครับ
แมตช์ต่อไปก็ไม่มาเลยใช่ป่ะ
ฮะ
แมตช์ต่อไปก็ไม่มาเลย
สวนแล้วครับจังหวะนี้ ออกทางขวาสวยบาส
พอวันที่สามเอ็ดใช่ป่ะ
แต่ไม่ใช่บาสนะครับไหนแทงมาที่บาสแล้ว แหวกมาต่อแม่โดนสกิลไปก่อนนะตอนนี้
ก็อีกแมตช์หนึ่งก็ไม่มาไง
ไปเปลี่ยนชุดอ่ะ
แมตช์หน้ามาแต่อีกแมตช์หนึ่งไม่มา
ซื้อของมาฝากด้วยนะ
เปิดเข้ามาครับ
ผีกระป๋อง
แล้วหมายเลขสามยิงไม่ได้ครับ
เอาวะ
ไม่เอา
จะสวนนะต้องต้องมาครับสปีด
เปล่า
ช้ากว่าแล้วฟาวลูกนี้มีมือดึงนิดนึงครับแม่
มานี่มานี่มานี่
ไม่ซื้ออะไรมากินเลย โอ้ พอละ
นี่ตอนนี้เราไม่มาเนี่ยท้องเสียไอ้เนี่ย
กินอะไรไปวะ
ไม่รู้แม่งเขาแล้วไปทะเลกลับมาอาหารมันเห็ดเที่ย
โคตรหลอนแน่เลย
ไม่เหมือนในสนามเลยอะ
เหมือนกัน
อาจะเปลี่ยนตัวครับประตูมา
ง่วงยิบหาย ป่วยเรายังมีลุ้นอยู่อีกเยอะแยะไอ้เหี้ย
แต้มมันห่างแค่สามแต้มเอง
อ่าก็ต้องครับมีการบาดเจ็บ
เอาเหรอ ก็เนี่ยก็ชนะ วาย บี ก็ดี
ต่อมาพักเลยครับ
เขาชนะก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะเก่งเหรอ
เจ้าเบียร์เป็นผู้ยิงฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
เล่นดีอ่ะ ลุ้นแมตช์ต่อแมตช์ไป แต่พี่น่าจะเซนเซอร์มาหน้าพี่นี่อยู่โชว์ แต่เล่นหนัก
ไอ้ที่ก๊อฟเล่นไหนอีกแล้วเย็ดแม่หนักทุกคืนนี้
เบียร์ปั่นไปเสาสองไม่แม่นครับ เหลือสามนาทีแล้วครึ่งแรก
เกี่ยวดี ไอ้ไรไบไปไบทำไมไบ
ใช่
เกมโอเวอร์
เออเกมเกมอยู่
ไอ้คนนั้นเหรอเพื่อนมึงเหรอ
น้องน้อง
ไอ้น้องรุ่นน้องมึงเหรอที่โชว์นมมัน
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งไม่โชว์
อะไรเห็นมันไปด่าในเฟซด้วยไหมพี่คนนั้นมาพูดเลยไหมอ่ะ
พี่คนไหน
ไอ้ที่มาบอกว่าจบไปแล้วทำไมเอาน้องมาด่าที่ไอ้พลอยบอกว่าไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียบร้อย เอาไม่เข้าไปดูในเฟซเหรอ
ผมไม่สนใจหรอกผมไม่ยุ่งเกลียดยุ่ง
ด่า แต่คือคนนั้นใช่ไหมคนที่ น้องมึงที่บอกชอบไอ้ไบร์ทนะ
หนึ่งสิค้า
ฮะ
นั่นแหละหนึ่งนะ
ไม่กดแล้วระยะ กดสี่เหลี่ยม แอล หนึ่ง แล้วโค้งลงแล้ว
กด อาร์ สองด้วย
เออ โอ้ พี่ลง
อีกทีครับ
ดูแม่งนั่งดิ
ทำไมกะ
ฮะ เอาเหรอเอาไปข้างบ้านเลยเหรอ
อะไรของพี่วะ
ยิงแล้วลุยมา ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับนะสุขสวัสดิ์ครับ
นี่ที่เจอเราเหรอสุขสวัสดิ์เหรอ
จ่ายลูกนี้โดนผลักนิดนึงฟาวครับเจ้าเบียร์ ฟรีคิกครับ มีไม่ผลักไปข้างหลังนิดนึงฮะ
เตะเลย
ทำลายจังหวะครับ
นี่ทีมที่เจอเราไหมเหรอสีชมพูอ่ะ
นี่มันคนดิวิชั่นเลย นี่
ไม่ใช่ก็สุขสวัสดิ์เนี่ยชุดที่ไปเจอเราทีมแมนที่เราชนะ
ไอ้บาสตัวเดียวเอง
เข้ามายังสกัดได้อยู่ใจเย็นครับ เคลียร์ทิ้งครับขอบคุณมากฮะ
เสื้อเสื้อขาวเกงแดงนี่ไม่ใช่ที่สนามทำใช่ไหม
ออกข้างไป เหลือหนึ่งนาทีฮะ
ไม่ใช่ของสนามทำใช่ไหมขาวเกงแดง
พระรามเนี่ยทำ
เสื้อไม่ใช่เสื้อสนามใช่ไหม
งานของบิ๊กแจ็คไงร้านบิ๊กแจ็คไงที่สามสุขอ่ะ
ว่าทำไมสีขาวแดงมันสวยวะทำไมไม่เอา
ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามี
ของมันเองไงเอามาเองไงของบิ๊กแจ็ค
ข่าวไม่ดีมาติดๆกันนะอย่างล่าสุดนี่ก็ถือว่าเป็นกระแส
ของมาเอามาเองใช่ไหมล่ะ
นะครับที่ก็ต้องบอกว่าดังจริงในเมืองไทยนะครับกับการจากไปนะครับของท่านนะครับเสียชีวิตแล้วนะครับกับพ่อของเกมนะฮะ
โอ้ย เหงามั้ง
จากเราไปอย่างสงบนะครับเสียครับ
ยังจบ ยังไม่จบ
ศพจะตั้งนะครับอยู่ที่หน้าฟาร์มนมวุฒากาศ <laughs> ไม่ไปวัดด้วย
เอ้าพี่ลุงครอบครัวเกมไม่ได้ที่ลอยอยู่กลางทะเลที่ถาปนีเขาไป
อ๋อ อันนั้นก็เป็นพี่น้องของมันนะครับที่เหลือในบนเรือ รอการช่วยเหลือจากเราฮะเดี๋ยวเราเปิดรับ
สี่ร้อยห้าสิบคน
เหงามั้ง
บริจาคด้วยนึงช่วยเหลือครอบครัวอาจารย์เกมนิดนึงฮะ
นี่อยู่ท่านเหรอวะ
ไอ้เกมจะไปเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ครับแล้วจะไปเพ้นที่แขนใหญ่ๆเลย โลฮิงญา ช่วยด้วย เพื่อ รณรงค์ให้กับพี่น้องเขาครับ แทงมาไม่ผ่านครับดักได้ดี ครับ
นี่ดี
เวลาบาดเจ็บครับสองนาที เป็นลูกทุ่มครับบิ๊กแจ็ค โอ้โหเอาไม่อยู่ หมับแม่งเลยฮะ นกลงเลยครับยุ่งอะไรกับผมเปิดข้างวัวเนี่ย อีกทีครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดยก ไม่ถึงครับดักไว้ สวนกลับแล้วครับ แทงทางขวา
เอาแล้วมึง
มาแล้วครับบาสออกโอ้โหย้อนหลังนิดนึง ย้อนหลังนิดนึง เอาตัวรอดได้ดี ทำชิ่งครับดี น็อกเลยได้ที่ประตูออกมาครับ
มันต้องกระชากไปเปิดนะ
เปิดยาวครับตรงนี้เบียร์ยก ขึ้นมาเองครับ
เหี้ย
ทางด้านสุขสวัสดิ์ตัดแล้วยกซ้าย ประตูมารับไว้ได้ครับ
ข้างล่างอ่ะ
ถ้าเขาไปบังเขาทำไมอ่ะ
ฮะ
ใช้สามหนึ่งไปบังเขาทำไมลูกสาว
เปิดยาวครับ ดักเข้าไม่ดีนะลูกนี้
ขาดอีก
นก อ้าวโมงไม่ถึงนี่ครับ ต้องเคลียร์ทิ้งนะตอนนี้เอาบอลลงสวย ระวังกันครับ ตัดเข้ามาไปต่อไม่ผ่านนะ ยังแขวนเรื่องโอ้โหลุยสามลุยสี่อยู่คนเดียวครับ เปิดยาวฮะ ไปทางซ้ายครับ บาสตีขึ้นมาบาสโดนแซะจากข้างหลังแล้วมาบาสแมตช์ออกทางขวาครับตอนนี้ จะตีเสมอได้ไหมท้ายเกม บาสเข้ามาแล้วยิงแม่แม่ครับเบียร์สกัด ยังเป็นบอลในด้านสุขสวัสดิ์ดีเข้ามา ลองยิงทีติดบล็อก ยังได้อยู่ออกมาทางซ้าย
นี่ดีหนึ่งเหรอ
เปิดซ้ายแล้วเคลียร์ทิ้ง จะเอาบอลลงครับจะเอาบอลลงครับ ไปต่อมาลูกนี้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ แทงไม่ผ่านครับ บี เจ บี เจ สไลด์ดักแล้วหลุดมาที่นกนกหนีไปทางซ้ายครับ แล้วโอ้โหลูกนี้ มีเวลาให้คิดเลยครับ ไอ้นี่ก็มีเวลาคิดไอ้นี่ก็มีเวลาคิดนี่ฮะ คิดอย่างนี้นะแล้วก็ยิงแสเข้าไปครับ สองศูนย์ครับท้ายเกม
อาทิตย์นี้เราเจอ วาย บี แล้วอาทิตย์หน้าเจอใคร
มาเทนทะเล
ฮะ
เทนทะเล
ทีมทะเลไม่แข็งไม่
ชนะตั้งดีมาห้าสองอ่ะ
ชนะห้าสิบห้าสอง
มีโจ้ด้วย
ไม่แต่ยังไม่โดน
โอ้เป็นงานหนักในครึ่งหลังแน่นอนแล้วนะสุขสวัสดิ์ครับ
โดนที่เราชนะมันมาเท่าไหร่
ก็เล่นกันดีนะ มีโจ้ด้วย
ว่าบอลแม่งแล้วแต่แมตช์อย่างเงี้ย
ตัวที่หมายเลขยี่สิบห้า กรรมการยังให้โอกาสอยู่ แล้วลูกนี้ยังไง ยิงเข้าในมาทางซ้ายเติมมาครับหมายเลขสาม เล็งเหลี่ยม แล้วเปิดเข้าไปลุ้นในเขตโทษสกัดไว้ ยังได้อยู่ และไม่ทันแล้วครับกรรมการเป่าหมดไปก่อนนะครับ ในครึ่งแรกครับ บี เจ Big Jack นำอยู่ สองศูนย์ ครับ